สวัสดีครับ สำหรับโรคเกาต์ถ้าไม่กินสองสิ่งนี้ หายได้นะครับ คืออะไรครับหนึ่งก็คือพวกที่กำลังเจริญเติบโตนะฮะ สองก็คือพวกที่โตเร็วนะครับ พวกที่กำลังเจริญเติบโตเช่นหน่อไม้นะครับ ยอดผักทั้งหลายนะฮะ หรือแม้กระทั่งเครื่องในสัตว์ต่างๆนะครับ สองก็พวกโตเร็วนะฮะ ไก่ปลาดุกนะครับ สัตว์ที่เลี้ยง สัตว์บกต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อที่ควรระวังนะครับ ดังนั้นในเรื่องของ อาหารนะครับก็จะมีผลต่อระดับกรดยูริกในเลือดนะครับ เพราะว่า อาหารนี้ก็เหมือนกับสารตั้งต้นนะฮะถ้าเราได้รับเข้าไปเยอะก็จะทำให้การผลิตกรดยูริกเยอะขึ้น พอกรดยูริกเยอะๆปุ๊บมันก็จะไปสะสมตามข้อต่างๆนะครับ พอสะสมตามข้อปุ๊บก็จะทำให้เกิดการอักเสบ การอักเสบก็จะเกิดการปวดบวมแดงร้อนนะฮะ ซึ่ง ปกติ ถ้ามีอาการนะครับ แพทย์ก็จะให้ยา colchicine นะครับเพื่อลดอาการอาการอักเสบนะครับ บางท่านอาจจะได้ทานหนึ่งเม็ดสองเวลาสามวันแล้วค่อยให้กินวัน ต่อไปวันละหนึ่งเม็ดอย่างนี้นะครับ แต่จากหนังสือการใช้ยาสมเหตุผลนะครับ ได้แนะนำไว้อย่างนี้ครับเฉพาะกรณีที่มีการปวดหรือมีการปวดบวมแดงร้อน ให้ทานครั้งครั้งแรกสองเม็ดเลยนะฮะสำหรับยา colchicine นะครับ แล้วหลังจากนั้นหนึ่งชั่วโมงก็ให้ทานหนึ่งเม็ดนะฮะ รวมแล้ววันนั้นกินแค่สามเม็ดนะครับ จบหมายถึงขบวนการตรงนี้คือจบในเรื่องของการลดปวดบวมไม่ต้องไปต่อยาวแต่ถ้าจะกินหลังจากนั้น ก็คือกินได้แค่วันละเม็ดนะครับเพื่อ เพื่อป้องกันนะครับเพื่อป้องกัน แต่ก็อย่างว่าแหละครับ ถ้าการไม่กินอาหารเนี่ยถือว่าเป็นการป้องกันที่ดีกว่านะฮะ แค่สองอย่างเองนะครับก็คือ พวกที่โตไวเราก็ไม่กินนะครับสองก็พวกที่กำลังเจริญเติบโตเราก็ไม่กินก็แค่นั้น ไม่ต้องจำอะไรเยอะแยะนะครับ เพราะฉะนั้น เรื่องของเกาต์หรือว่าเรื่องของกรดยูริกนะครับเกิดจากอาหารแน่นอนนะฮะ เหมือนกับโรคบางโรคที่เราเป็นกันเยอะอย่างเช่นพวกเบาหวานนี่อันนี้ก็เกิดจากอาหารแน่นอนนะครับ ถ้าลดระดับน้ำตาลไปแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่กินอาหารพวกแป้งเยอะ มันก็จะทำให้ ระดับน้ำตาลในเลือดลดลงนะครับก็จะไม่จำเป็นต้องใช้ยาเยอะนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อน ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ได้พบสบตาเมื่อเจอหน้าเธอ คงคิดวุ่นวายไม่เคยสับสน จะขอติดตามด้วยความอดทน สิ่งอื่นไม่สนขอเดินตามเธอ น่ารักน่าถนอมต้องใส่ใจ ส่งยิ้มให้ไปและทำไม่สน